ดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงจากพื้นขึ้นไปในแนวดิ่ง สิบ เซนติเมตร ด้วยความเร็วคงที่ บันทึกค่าของแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริง และระยะทางที่ถุงทรายเคลื่อนที่ สร้างล้อและเพลา โดยนำขวดน้ำดื่มพลาสติก เจาะรูที่ฝา และที่ก้นขวดให้ตรงกัน นำแท่งเหล็กสอดผ่านรูที่เจาะเพื่อเป็นแกนหมุน ผูกเชือกที่คอขวด แล้วติดด้วยเทปใส จากนั้นพันเชือกรอบคอขวด ต่อไป ผูกเชือกตรงกลางขวด แล้วติดด้วยเทปใส แล้วพันเชือกรอบตัวขวด โดยพันในทิศทางตรงข้ามกัน ผูกถุงทรายเข้ากับปลายเชือกที่พันรอบคอขวด และผูกเครื่องชั่งสปริงเข้ากับปลายเชือกที่พันรอบตัวขวด บริเวณคอขวดจะแทนเพลา ส่วนบริเวณตัวขวดจะแทนล้อ นำล้อและเพลาพาดกับหลักยึด จากนั้นออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้น ได้ระยะทาง สิบ เซนติเมตร อ่านค่าของแรงดึง และวัดระยะทางที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปลี่ยนขนาดของขวดน้ำพลาสติกให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากขึ้น ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นได้ระยะทาง สิบ เซนติเมตร อ่านค่าของแรงดึง และวัดระยะทางที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปรียบเทียบแรงในการดึงถุงทรายให้เคลื่อนที่ขึ้นโดยตรง กับแรงที่ดึงผ่านล้อ พบว่าแรงที่ดึงผ่านล้อน้อยกว่าแรงที่ดึงถุงทรายโดยตรง และยิ่งล้อมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับเพลา แรงที่ใช้ก็น้อยลง คำนวณและเปรียบเทียบงาน พบว่า งานในการดึงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นผ่านล้อทั้งสองขนาด และงานในการดึงถุงทรายโดยตรง มีขนาดใกล้เคียงกัน
ล้อและเพลาเป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่ประกอบด้วยล้อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าเพลา เมื่อออกแรงกระทำต่อล้อให้หมุน ก็จะทำให้เพลาหมุนไปพร้อมกันเลยครับ และทำให้วัตถุที่ติดกับเพลาเคลื่อนที่ไปด้วย ยิ่งเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อใหญ่กว่าเพลามากๆ ก็จะยิ่งผ่อนแรงได้มากครับ ส่วนค่าของงานนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างงานในการยกถุงทรายโดยตรงกับยกผ่านล้อและเพลา ก็จะยังมีค่าใกล้เคียงกันครับ ล้อและเพลาที่เราเห็นในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่นลูกบิดประตูครับ ส่วนที่ใช้มือจับก็คือล้อ ส่วนแกนหมุนก็คือเพลานั่นเองครับ หรือจักรยานครับ บันไดของจักรยานซึ่งติดกับข้อเหวี่ยงจะแทนล้อ ส่วนจานหน้าของจักรยานจะแทนเพลา เวลาเราออกแรงก็จะออกแรงที่บันไดครับ ทำให้จานหน้าหมุนได้ ซึ่งจานหน้านี้ที่มีโซ่ร้อยอยู่ ก็จะไปทำให้ล้อหลังของจักรยานหมุนอีกทีครับ